คิมเบอร์ลี่เผยสาเหตุแท้จริงหลังแต่งหมากที่ไม่ยอมจดทะเบียน ออกงานคู่กันครั้งแรกหลังเปลี่ยนสถานะจากแฟนกันสู่สามีภรรยาอย่างเต็มตัวสำหรับคู่หมากปริญและคิมเบอร์ลี่ หลังเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ณ ริมทะเลสาบประเทศอิตาลี แต่ถึงจะจัดงานใหญ่โต แต่หมากคิมกลับยังไม่ยอมจดทะเบียนสมรสกัน ซึ่งหมากคิมจูงมือกันมาเคลียร์เรื่องนี้ว่า เรื่องจดทะเบียนสมรสนั้นสาวคิมเผยว่าอยู่ในช่วงตกลงกัน เพราะชื่อของเจ้าตัวมีความเป็นฝรั่งชัดเจน เลยต้องใช้เวลาคิดเรื่องเปลี่ยนนามสกุลอีกสักพัก และจำเป็นต้องดูดวงเรื่องชื่อนามสกุลด้วย ส่วนแพลนมีเบบียังไม่ได้คิดตอนนี้ขอเวลาทำงานกันอีกสักพัก งานฉลองวิวาห์อีกครั้งที่ไทยในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ สาวคิมยืนยันว่าจะขอทำหน้าที่เป็นเจ้าสาวสวยๆ ไม่ขอทำหน้าที่เตรียมงานทุกอย่างเหมือนในต่างประเทศแล้ว เพราะเหนื่อยมากปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าบ่าวคนเดียว